สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะเจาะรูด้วยสว่านแบบนี้นะครับเนี่ยบางทีเราจะเจาะตามฝาผนัง อย่างเช่นว่าเราจะแขวนรูปหรือว่าใส่ปลั๊กไฟอะไรแบบนี้นะครับเราสมมุติว่าในเนี่ยมันเป็นห้องนอนนะครับ ถ้าเราเจาะเนี่ยไอ้ขี้ปูนเนี่ยมันก็จะไหลออกมาข้างล่างนี้นะครับ ทำให้ลงพื้นในห้องนอนเนี่ยเราก็จะฝาดทำความสะอาดยากนะครับหรือยิ่งบ้านที่ว่าเขาปูพรมนะครับปูพรมเนี่ยมันลงพรมโอ้โหแล้วทำความสะอาดยากมากเลย วันนี้ผมมีวิธี การป้องกันไม่ให้เศษปูนที่ว่าเราเจาะแบบนี้นะครับเนี่ยไม่ให้มันลงพื้นนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย มาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยนะครับอุปกรณ์เราก็ต้องมีอันนี้นะครับขวดน้ำพลาสติก จะเป็นขวดอะไรก็ได้ ให้อยู่ลักษณะ กลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีมีดปลายแหลมนะครับ วิธีการทำก็คือนี่เราก็ต้อง ตัดประมาณนี้นะครับเนี่ยให้มันลงไปแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเริ่มตัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผู้ชมเราก็ ให้มัน นี่นะครับตัดเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมลองทาบดูก่อน ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ตรงนี้เจาะรูนะครับ เจาะรูปลายๆมัน เจาะรูกะว่าให้ สว่านเนี่ยเข้าไปได้นะครับ อันนี้ยังเล็กไปเดี๋ยวผมเจาะเพิ่มอีกหน่อย อันนี้นะครับ สว่านใส่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเจาะกันเลย แต่เดี๋ยวผมจะไปเจาะที่กำแพงตรงนู้นนะครับเพราะว่าอันนี้พอดียังไม่ได้เจาะใช้งานเดี๋ยวผมจะไปเจาะกำแพงตรงนู้นไปดูกันเลยครับมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ นี่วิธีการใช้งานเราก็เอาปลายสว่านเนี่ย ใส่ในรูนี่นะครับนี่ รูที่เราเจาะไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราจะเจาะรูตรงนี้นี่สมมุติตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ เราก็เอาอันเนี้ยแนบ นะครับ นี่แบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ยเอาเรากดแนบสนิทเนี่ยแล้วเราก็เจาะเห็นไหม นี่แบบนี้นะครับผู้ชม นี่เห็นไหมผู้ชม มันเศษฝุ่นเนี่ยจะไม่ลงพื้นเลยนะครับ เห็นไหม มันนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะลงนี้ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยเศษฝุ่น ที่ผมเจาะแบบเนี้ยมันจะไม่ลงไป มันจะเข้ามาอยู่ในนี้เลย เห็นไหมครับผู้ชม ทำวิธีเนี่ยดีมากเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าบ้านที่ปูพื้นพรมแบบเนี้ยถ้าอย่างเช่นว่าเราจ้างช่างมาให้มาซ่อม ปลั๊กไฟอะไรเงี้ยเราต้องการเจาะใหม่แบบเนี้ย ถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้นะครับ มันจะลงไป พื้นล่างหรือว่าพรมเนี่ยบางทีเราก็ต้องลำบากทำความสะอาดนะครับโดยเฉพาะพรม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ